สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 28 เมษายนนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,885 ดอลลาร์ถึง 1,906 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 102.30 ถึง 102.52 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.30 ถึง 34.32 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ภาพรวมตลาดยังรอดูการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด และการประชุมของเฟดที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าวันที่ 3-4 พฤษภาคมรวมถึงจับตาดูภาวะสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนที่ดูจะยืดเยื้อมากขึ้นด้านธนาคารโลกออกมาเตือนว่าสงครามที่ยืดเยื้อระหว่างรัสเซียและยูเครนได้ส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อระบบการค้าการผลิตการบริโภคทั่วโลกและราคาพลังงานจะพุ่งขึ้นกว่า 50% ในปี 2565 โดยคาดราคาน้ำมันดิบเบรนท์จะอยู่ที่ระดับเฉลี่ย 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2556 ทางด้านเลขาธิการสหประชาชาติ UN และประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเห็นพ้องในหลักการเพื่อให้ UN และคณะกรรมการกาชาดสากล ICRC ช่วยอพยพพลเรือนออกจากโรงงานเหล็กที่ถูกปิดล้อมในเมืองมาริโอโพลด้านองค์การอนามัยโลก WHO เผยจำนวนผู้เสียชีวิตรายใหม่จากโควิด -19 รายสัปดาห์ลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปีขณะที่จีนนะคะเผชิญการแพร่ระบาดรอบใหม่จนนำไปสู่การล็อกดาวน์เมืองมาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เข้มงวดและยืดเยื้ออาจกระทบต่อการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจจีนและเศรษฐกิจโลกด้านดัชนีดอลลาร์อยู่ในแนวโน้มทิศทางแข็งค่าโดยปรับแข็งค่าขึ้นเหนือระดับ 102 จุดกดดันค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องโดยค่าเงินบาทอ่อนค่าในรอบ 5 ปีภาพรวมราคาทองคำยังอยู่ในแนวโน้มขาลงทั้งนี้หลังจากราคาปรับตัวลงมามากจนมาเคลื่อนไหวใกล้แนวรับสำคัญทางเทคนิคจึงอาจมีการดีดตัวขึ้นทั้งนี้นะคะบริเวณ 1,890 ดอลลาร์เป็นจุดต่ำสุดที่ทำไว้ในวันที่ 29 มีนาคมระยะสั้นจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,890 ดอลลาร์และ 1,870 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,850 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,915 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,930 ดอลลาร์และ 1,950 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 28 เมษายน ปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 27 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 28 เมษายน ปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 30,750 บาท ขายออก 30,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 30,198 บาท 72 สตางค์ ขายออก 31,350 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 27 เมษายน ปี 2565 สรุปรวมนะคะของวันที่ 27 ราคาคงที่ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ